มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ สิมาเว้าถึงข่าวดีที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ข่าวดีนั้นคืออีหยังวะตินะคะ สำหรับทางด้านเถ้าแก่น้อยค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะคะ ในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าประกาศขอเปลี่ยนแปลงเวลาม่วนซิ่งเป็น 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ข่าวดีชาวอุบล เตรียมตัวให้พร้อม มาม่วนซิ่งกับน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พิเศษฟรีบัตรชมมินิคอนเสิร์ต เมื่อซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อย ครบ 150 แต้ม ที่ร้านยงสงวนกรุ๊ป พบกันที่ร้านยงสงวนกรุ๊ป อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 มาช่วยกันติดแฮชแท็กเถ้าแก่น้อย X อุ๋งอิ๋งกันเยอะๆ นะครับ คอนเสิร์ตต่อไปเถ้าแก่น้อยจะพาไปม่วนซิ่งจังหวัดไหน รอติดตามกันได้เลย พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด นี่เป็นข่าวดีสำหรับชาวอุบลค่ะพี่น้อง นี่ละสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ละ น้องกะสิไปตามจังหวัดนั่นตามจังหวัดนี่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง กับทางด้านเถ้าแก่น้อยจั่งซี้แหม ในรูปแบบมินิคอนเสิร์ต เอิ้นว่าสำหรับมื้อนี้นี่อุ๋งอิ๋งนี่แล่นหลายงานเลยค่ะพี่น้องในวันที่ 30 นี้นะคะ นี่ล่ะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยู่ใกล้เนาะพี่น้องเนาะ กะอย่าลืมไปส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งได้นะคะ แล้วกะข่าวดีอีกค่ะพี่น้องที่ทางด้านเถ้าแก่น้อยเพิ่นได้บอกนะคะ เพิ่นก็บอกว่าพิเศษฟรีบัตรชมมินิคอนเสิร์ตเมื่อซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อย ครบ 150 แต้มค่ะพี่น้องที่ร้านยงสงวนกรุ๊ป คันไปซื้อร้านอื่นนี่บ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง อย่างหมู่เจ้าแบบไปซื้อตามร้านค้า ร้านสะดวกซื้อร้านอื่นที่บ่แม่นร้านยงสงวนกรุ๊ป คันหมู่เจ้าไปซื้อร้านอื่นแล้วซื้อครบ 150 บาท หมู่เจ้าก็บ่ได้บัตรฟรีเด้ค่ะพี่น้อง ต้องเป็นร้านยงสงวนกรุ๊ปเท่านั้น ต้องซื้อ 150 บาท นี่ล่ะ เฮาได้กินของแซ่บพร้อม แล้วก็ได้ไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งพร้อมวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห นี่ล่ะ ดีๆ แบบนี้มีที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่นะคะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลกะไปส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งได้นะคะ ที่ร้านยงสงวนกรุ๊ปนะคะ อำเภอวารินชำราบพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นี่ทางด้านเถ้าแก่น้อยเพิ่นบอกว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงเวลาพร้อมค่ะพี่น้อง กะเป็น 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ปกติเพิ่นกะสิเริ่ม 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ แต่ว่านี่กะได้มีการเปลี่ยนแปลงเวลาม่วนซิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่คนสิไปเบิ่งหลายอย่างแน่นอน คือว่าสำหรับ FC แฟนคลับพี่น้องหลายคนนี่ก็แบบอยากพ้ออุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหม ตอนนี้น้องเปรียบเสมือนเป็นแบบว่าซุปตาร์จั่งซี้แหมคะพี่น้อง เอาลองคิดเบิ่ง สมมุติว่าเฮามีดาราที่เฮาชื่นชอบจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แล้วเฮาสิได้พ้อกับเพิ่นจั่งซี้ ดีใจคักเด้ค่ะพี่น้อง อย่างอุ๋งอิ๋งคือกัน ตอนนี้เปรียบเสมือนเป็นแบบซุปตาร์จั่งซี้แหม เอฟซีแฟนคลับหลายคนก็แบบอยากพ้อน้องเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเดินทางไปฮอดหม่องฮอดบ่อนขนาดนี้ เชื่อว่ามื้อนี้คนมาส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งหลายคนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวค่ะพี่น้อง ผู้จัดการบอสโจ ยมนิลนี่ล่ะ เมื่อ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ เพิ่นก็บอกว่าทางผู้บริหารเถ้าแก่น้อยแจ้งมาว่า คนแห่ซื้อบัตรหมดไปแล้ว 1,000 ใบ ป๊าดคักแท้ แบ้น้อย แฮชแท็กอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด สุดฮอตสุดปังอีหลีค่ะพี่น้อง สำหรับทางผู้บริหารของเถ้าแก่น้อย เพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะ บัตรตอนนี้นี่ซื้อไปเบิดแล้ว 1,000 ใบ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ปังอีหลีบ่ ปังคักปังแน่ ปังขนาดเลยวันเถาะนะคะ นี่ล่ะ เชื่อว่าเถ้าแก่น้อยเพิ่นดีใจเด้อค่ะพี่น้อง ดีใจหยังว่าติ เลือกคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ผิดคนจริงๆ สำหรับอุ๋งอิ๋งในตอนนี้เอิ้นว่ากระแสนี่ถือว่ามาแรงมากๆ หลายคนก็อยากแบบพบพ้อน้องจั่งซี้แหม อยากไปจับมือหมานอุ๋งอิ๋งจั่งซี้นะคะ แล้วอุ๋งอิ๋งเดินทางไปฮอดแบบหน้างานขนาดนี้จั่งซี้นะคะ ไปฮอดหม่องฮอดบ่อนขนาดนี้ เอฟซีแฟนคลับหลายคนสิพลาดได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้นี่รับรองพี่น้องว่า คนหลายอย่างแน่นอน คันว่า 1,000 ใบนี่พี่น้องว่าแม่นธรรมดาเด้นะคะ นี่ล่ะ เอา กะดีใจนะคะ ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนำวันเถาะที่มีเอฟซีแฟนคลับแบบหลายคักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งความคิดเห็นบัดทีนี้พี่น้อง นี่ผู้นี้บอกว่าปีหน้าสิบ่ได้ออกเครื่องบินบ่น้อนะคะ ผู้นี้บอกว่าคนมีกระแสเนอะนะคะ ให้รู้ซะมั่งว่าไผเป็นไผ นี่ล่ะของแท้นะคะ ผู้นี้บอกว่าของแท้จ้านะคะ ผู้นี้บอกว่าสุดยอดลูกสาวพ่อแม่เอฟซีที่อุบลรออยู่นะคะ ผู้นี้บอกว่าชั่วโมงนี้อีหล่าสุดยอดนะคะ ผู้นี้บอกว่าของแท้ครับผู้จัดการนะคะ เอานั่นนะคะพี่น้อง กะสำหรับผู้ใดที่ว่าได้มีการซื้อบัตรแล้ว ก็ลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ คนที่เป็นเอฟซีที่อยู่จังหวัดอุบลวันเถาะนะคะ ที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าผู้ใดสิเดินทางไปเบิ่งน้องแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็อย่าสะลืมเด้อพี่น้องนะคะ สำหรับผู้ใดที่ว่าได้มีการซื้อสินค้าของเถ้าแก่น้อยครบ 150 บาท แล้วต้องเป็นที่ร้านยงสงวนกรุ๊ปเท่านั้นเด้ค่ะพี่น้อง ร้านอื่นนี่บ่ได้เด้ ไปซื้อตามร้านอื่นบอกว่าครบ 150 บาท เจ้าก็บ่ได้บัตรฟรีเด้ค่ะพี่น้อง ต้องเป็นร้านยงสงวนกรุ๊ปเท่านั้น 150 บาท ได้บัตรเข้าไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งแบบฟรีๆ ค่ะพี่น้องนะคะ เอากะนี่ละมารอเบิ่งกันนะคะว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นนะคะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่สำหรับมื้อคืนนี้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าคนหลายอีหลีอาญะมาส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งอย่างล้นหลามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะ จนตอนนี้หลายคนนี่ล่ะพากันบอกว่าเป็นศรีสะเกษเพชรบ้านแพง เพราะว่าได้มีการจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่หลายงานแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะ กะมีลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดศรีสะเกษขนาดนี้ สำหรับผู้ว่าจ้างจะไม่จ้างได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับลูกหลานก็คือนี่ล่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้นี่คือว่าคันขี่ไปในจังหวัดศรีสะเกษนี่ คันไปถามผู้ใดนี่ว่ารู้จักอุ๋งอิ๋งบ่ หลายคนสิบอกทันทีค่ะพี่น้องว่า ลูกสาวข่อย ลูกสาวข่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละคือแบบหลายคนภูมิใจในตัวน้องจั่งซี้แหมนะคะ แล้วก็คือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษ เอิ้นว่าตอนนี้นี่ข้าวของที่ขายอยู่จังหวัดศรีสะเกษนี่ขายดิบขายดีคักเด้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าสำหรับชาวต่างชาติจั่งซี้แหมนะคะ พอได้แบบมารู้จักอุ๋งอิ๋ง หรือว่าชาวต่างจังหวัดจั่งซี้ พอได้รู้จักอุ๋งอิ๋งก็รู้ว่าน้องเป็นคนศรีสะเกษนะคะ หลายคนส่วนมากก็แบบอยากเดินทางมาหาน้องอยู่บ้านจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แล้วในขณะที่ว่าสิเดินทางไปหาอุ๋งอิ๋งนี่ก็ต้องมีของติดไม้ติดมือแม่นบ่ล่ะคะเอานะคะ ก็ต้องไปจอดซื้อตามร้านนั้นร้านนี้นะคะ แล้วว่ากันว่าสำหรับตอนนี้ ร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนี่ขายดีคักเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาสำหรับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเอิ้นว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ในเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ ก็ไปม่วนกับอุ๋งอิ๋งได้เนาะพี่น้องเนาะ ในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เข้ามาสวัสดีค่ะ